วันนี้เราพามาบุกกองด้วยกันสองกองนะคะ นั่นก็คือเพลง wadada
กั้งด่า
ปวดขาค่ะ อยากถอดรองเท้าแล้ว
เหนื่อยค่ะ
ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย
ใครพูดเมื่อกี้ เข่ากูเอาล่ะ อุ๊ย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  เอาใหม่เอาใหม่ชนกันเหรอ ฝั่งซ้ายมาดูเร็ว สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gukang Channel นะคะ วันนี้เราพามาบุกกองด้วยกันสองกองนะคะ นั่นก็คือเพลง wadada แต่ทำไมถึงสองกอง เพราะว่าเราถ่ายรุ่นเด็กแล้วก็รุ่นโตนะคะ รุ่นเด็กเราถ่ายที่สตูดิโอเป็นน้องใหม่สดๆร้อนๆเลย ก็เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศกองแรกกัน ไปดูกันเลย
แนะนำตัวหน่อยฮะแนะนำตัวหน่อยฮะ
สมาชิกใหม่ค่ะชื่ออะไรคะ เอวี่ค่ะ คนเดิมคนเก่าซันดุยซันดุย
สันเดย์
ชื่ออะไรคะเพชรด้าค่ะ สมาชิกใหม่ค่ะมิมี่ค่ะ เป็นใครคะ ไม่รู้ค่ะ เป็นใคร เป็นใคร เป็นคังอะไรก็ไม่รู้ค่ะ คังมีคนชื่อคังด้วยเหรอ ชื่ออะไร เสี่ยวฉิงค่ะ เสี่ยวฉิง ฉิงฉิงเรียกว่า
ชื่ออะไรคะ
แชยุน แชยุน ยุนยุน แชยุน ไม่รู้ค่ะ โอเค cover แบบ
แล้วเนี่ย
ดายา
ดายา
ฮะ
ชื่ออะไรคะใบเตยโคเป็นใครคะ มาชินแล้วมันมีทั้งหมด 9 คน 1 2 3 4 5 6 7 8 9ขาดอีก 3 คน มีเนยแล้วก็สมาชิกใหม่อีก 2 คน นี่ไงมาแล้วชื่ออะไรคะ
ชื่อเตยค่ะ
โคเป็นใคร
เอาใหม่เอาใหม่น้องโฟนถามใหม่
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเตยค่ะ
โคเป็นใครคะ
จำชื่อไม่ได้บางยอน
เห็นไหมบอกแล้วไม่มีใครจำชื่อได้โคแบบไม่รู้ชื่อ เหลือเนยกับสมาชิกใหม่อีกหนึ่งคน
คิดว่าจะเสร็จกี่โมงวันนี้
ครูก้าวบอกห้ามเกิน4 โมงครึ่ง
แล้วตอนนี้กี่โมง
บ่าย 2บ่าย 2บ่ายโมงเอ้ยบ่ายโมงบ่ายโมง
ไปเร็วไปเร็ว
ตื่นเต้นไหมคะ ชินละตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหม
หัวเต้นผิด
กั้งด่า
ทุกคน เด็กๆอย่าคุยกันนะ มาเร็ว ฝั่งเนี้ย เก็บมือไม่ทันแนะแนะแนะเห็นชัดมาก โฟนอันนี้ก็เจาะโฟนเหมือนกันนะปากนะ อย่างงึบงับงึบงับนะ เต็มตัว3 2 1 5 6ไป ซันเดย์
เมื่อกี้วาย
ปวดขาค่ะ อยากถอดรองเท้าแล้ว
ใช่
เหนื่อยค่ะ
ใหม่เหนื่อยท่อนไหนสุด
คนนี้
อ๋อถ้าไม่เป็นไรงั้น
ท่อนฮุกค่ะ
อันนี้ใกล้เสร็จยังอ่ะเนย
ใช่ มา รอบสุดท้ายอันเมื่อกี้รอบสุดท้ายเตรียมตัว ระวังไป5 6 7ไป จะจบแล้วเว้ย เฮ้ เด ไปไป center 5 6นิ่งนิ่งนิ่งเมื่อกี้เรียกว่าอะไรนะ
Close up สามเหลี่ยมกลาง
คืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ
เด่นสามคน
สามคนกลาง
สามคนกลางเด่น
สามเหลี่ยมสามเหลี่ยม <laughs> สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมสู้ๆนะจ๊ะ นี่ยังแค่แบบไม่ใช่ outdoor นะลง ไม่ได้ ไปต้องลงเลย
แดงยาว
หิว หิวข้าวหิวข้าวหิวข้าวกับข้าวกับข้าว
เฮ้ย
ใครพูดเมื่อกี้ เกือบแล้วเช็คสุดท้ายไป ดีมากทุกคนขออีกรอบ เอ็น เฮ้เตรียมตัว5 6 7ไป5เฮ้5 6นิ่ง หยุดนิ่งนิ่งมองกล้องมันใกล้จะจบแล้วทุกคนเตรียม5 6 7ไป เฮ้ นั่นหนักไป เฮ้ นิ่ง นิ่ง มือมึงอ่ะนิ่ง โอเค เลิกก่อน แต่กูยังไม่เลิกนะกูไปกองต่อ จบกองน้องแล้วนะคะต่อไปก็มาเป็นกองพี่ต่อนะคะก็คือเรียกได้ว่าทั้งวันไปเลยกองน้องครึ่งวันเช้ากองพี่ครึ่งวันดึกค่ะทุกคนแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่อาคิบะนะคะเดี๋ยวจะขึ้นเพจแล้วก็ชื่อเต็มๆให้ข้างล่างนะคะเดี๋ยวพูดชื่อผิดอันจริงๆอันนี้มันเป็นสถานที่สำหรับขับโกคาร์ทอะไรอย่างงี้ป่ะข้างในสวยมากสวยมากๆไปเดี๋ยวไปดูกัน ก็จะมีร้านแบบว่า สะดวกซื้อและนี่ก็คือสถานที่ถ่ายทำของวันนี้ค่ะทุกคน ตรงตามเล็บอยู่นะซึ่งที่เนี่ยตรงสุดเจ้าของน่ารักมากอนุญาตให้เราเล่นก่อนแล้วก็ถ่ายทำถึง5ชั่วโมงด้วยกันเดี๋ยวรอดูว่า5ชั่วโมงนี้จะเสร็จไหมนะคะทุกคนเดี๋ยวไปดูเบื้องหลังเด็กโตกันเลยค่ะไปเลย ดูไว้นะครับน็อตเยี่ยมแม่ กูยังเบรกไม่เป็นไอ้แม่ เข่ากู
เป็นไงพี่หนุกไหม
หนุกแต่ยี่เนี่ยเหมือนยุงอ่ะน่ารำคาญอ่ะ อู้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 
อันนี้คือเบรก
แป๊บนึงนะว้าย ไหนบอกไม่แรงก็แรงอยู่นะคันนี้เป็นรถ drift นะทุกคน drift ได้เลยใช่ปะคะ เอาล่ะอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย มึงมันก็แรงนะเนี่ย พี่แมนอย่ายุ่งดิ โอ้โห มันก็ไม่ได้เบานะเนี่ยอีเหี้ยอีเหี้ย หู มา เฮ้ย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  ว้า เยเค เย เห็นไหมกูบอกแล้ว เหี้ย
สวัสดีค่ะ ชื่อภูมิค่ะ cover เป็นเยซอค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อไมค์ค่ะ cover เป็นแชฮยอนค่ะ
สวัสดีค่ะพลอยค่ะ cover เป็นดายอนค่ะ
สวัสดีค่ะหมิวค่ะ cover เป็นยองอึนค่ะ
อะไร
สวัสดีค่ะ ชื่อต้นข้าวค่ะ cover by ฮีค่ะ
สวัสดีค่ะพิงค่ะ cover เป็นเสี่ยวถิงค่ะ
สวัสดีค่ะ โอโซนค่ะ cover เป็น มาชิโร่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแพนด้าค่ะ cover เป็นฮิคารุค่ะ
เอาเลยไหม 3 2 1 5 6 7เก่งมือ แค่นี้
ตอนนี้ก็เป็นเวลา จะ 2 ทุ่มนะคะ ยังไม่ถึงฮุกเลยค่ะ พูดออกมาเราถ่ายไปได้เยอะแล้วใช่ไหมเรากำลังจะถึงฮุก
เออสิ
แรก ถ้าถามว่าครึ่งไหมครึ่งนิดนึง ยัง อาการคือ
เออสิสะบัดสิ
อาการ
มิวสะบัด
รู้จักเขามายมไหมคะ
อยู่ดีทุกคนก็เข่าดำโดยไม่ได้นัดหมาย
มา
ส่งมาต่อ
ไปทุกคนไปไปไป เอาใหม่เอาใหม่ชนกันเหรอ
ไม่เป็นไรปะ
ง่วง ปวดท้องมาเตรียมตัว
เฮ้ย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 
มา
อยู่ที่ประจำที่ของตัวเองให้เห็นคนดูด้วย ให้เห็นทุกคนเลย
<laughs>
ทำไมหน่อย
ไม่มี เอาไม้ไปทำอะไร ไม่มี
ไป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  ดี
มันแอบเฉียงลึกอยู่นะ
ใช่เฉียงลึกไปหน่อย
หรือว่าป้านหน่อยไหม
น่าจะเฉียงลึกไปหน่อยจัดใหม่
ใช้ศาสตร์การเต้น
ได้ไหม เย็ดดูได้ เลิกก่อน ถ่ายรูปปกก่อนถ่ายรูปปก จบแล้วทุกคนตอนนี้น้องถ่ายรูปปกอยู่ ตั้งแต่เช้าอะนับวันออกกองยิ่งเหนื่อยขึ้นเรื่อยๆแต่เด็กโตค่อนข้างปล่อยได้เพราะว่าน้องแบบว่าทำการบ้านมาดีรอบนี้เป็นวันแรกด้วยที่แบบครั้งแรกที่ทำงานกับเฟิร์ส เพราะตากล้องประจำของเราชื่อมันนี่ แบบไม่ว่างอะไร
แล้วน้องๆเต้นเป็นไงบ้างพี่เด็กโต
ดี
เลิศอะ
เลิศเลยแหละ
ปังว่ะ
ปังชิบหาย ฝากเด็กๆด้วยนะคะทุกคน ทุกคนอาจจะยังไม่ค่อยแบบคุ้นชินกับเซตนี้เนาะเคยคุ้นชินกับเซตแบบพี่โตๆอะไรเงี้ย เป็นเด็กบ้านนะคะทุกคนก็ฝากน้องๆไว้อ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ
จบแล้วเป็นไงบ้างคู่ก็ได้
สนุกมากเลย สนุกมากใช่คนร้วนมือเปื้อนทั้งหมดเลยแต่ว่าสนุกมาก แต่ว่าสนุกมาก
รู้สึกว่าท่อนไหนยากสุด
ท่านี้ไหม ท่ามหัศจรรย์ท่ามหัศจรรย์ของเรา
ที่เป็น wave เหรอ
ใช่
อย่างขอบคุณใครบ้างวันนี้
นะคะขอบคุณพี่ก้างขอบคุณพี่ทุกคนที่มาช่วยนะคะขอบคุณค่ะ
แต่รู้สึกโล่งขึ้นเยอะมากๆค่ะใช่
เราทำการบ้านมายังไงบ้างวันนี้
ก็ดู inner ของแต่ละคน
ดู fancam ศิลปินแต่ละคนมาค่ะ แล้วก็ฝึกกับหน้ากระจกบ่อยๆ
อยากขอบคุณพี่ๆทุกคนที่มาช่วยค่ะ แล้วก็อยากขอบคุณพี่ๆพี่ก้างพี่กิทีพี่เซอร์ทุกคนที่ให้โอกาสพวกหนูได้มาเต้นค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ขอบคุณที่ support พวกหนูอย่างเต็มที่ทุกอย่างเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็รู้สึกโล่งมากเลยค่ะ ตอนนี้รู้สึกว่าจะได้นอนแล้วก็เลยดีใจนิดนึง เฮ้ยพูดหน่อย
ภาษามือก็ดีใจมากค่ะ แล้วก็ยังไม่ได้กินข้าวเลยหิวมากหนูจะเลิกแล้วจะไปกินข้าวเป็นอย่างแรก อันนี้
มายังไงบ้างของการ
บอกเลยเมื่อคืนไม่ได้นอนเลยค่ะ
จริงเหรอ
ว่าซ้อมมาดิ
เปล่า เล่นเกมเล่นเกม อยากขอบคุณก่อนอื่นเลย พี่ก้างนะคะของเราที่มาทำให้มีโปรเจกต์ดีๆแบบนี้ แล้วก็พี่กะทิ
ที่มาเต้น
กับเด็กๆ
เป็น CEO แล้วก็มาเต้นด้วย
แล้วก็เป็น leader ของวงด้วยไปอีกเต้นเป็น leader ของวงไปอีก แล้วก็ขอบคุณตากล้องพี่เฟอร์ทีมงานทุกคนนะคะ ขอบคุณนะคะพี่บายด้วย
Gukang Channel ค่ะ
Gukang Channel นะคะ
เลิศ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จบแล้วรู้สึกไงบ้างพี่น้องๆบอกโล่งมากเลย
ใช่เพราะรู้สึกว่าคิดตลอดเลยเวลาเต้น มาซ้อมแต่มาตามท่าแบบวันแรกไง เพราะว่าเป็นเหตุสุดวิสัยก็เลยต้องแบบมาแทนน้องๆหนึ่งคนนะคะ
stand-in
ก็ดูดิเข้าที่ไหนอะ
เฮ้ยเข้าๆ
หาใครไม่ได้จริง
ก็นี่เลยใกล้ตัวที่สุด CEO
ทำไมไม่เป็นคุณกั้งอ่ะ
เฮ้ยแต่ตอบคำ
ถาม
ถามนี้หน่อย
ว่าทำไมไม่เต้น
พี่กั้ง
ตอนแรกบอกให้เซอร์เต้นแทนไหมทำไมไม่มาเต้นแทนน้องเบล
มึงดูหน้ากูด้วย
ดูหน้าด้วย
อ่ะถ้ากูกับกะทิใครอ่ะมึงเข้าใจปะ อีป้ากับใครก็ไม่รู้เข้าใจปะ
ป้าเหมือนกัน
ขอท่าหนึ่งที่เธอเต้นนี้
มึงคือมันไม่มีใครโอ้ยิ่งมีอันเนี้ยก็คือไม่ได้
ว่าแต่ตาตาดิคำนี้แน่จือว่าแต่แต่ตา
เร็วเร็ว ทำหน่อยทำหน่อยขอดู
5 6 7 8 3 3
และตอนนี้นะคะเราก็เลิกกองแล้วนะคะทุกคนเป็นไงเหนื่อยกันไหม ไม่เหนื่อยมึงมันมีช่วงคิด เมื่อกี้มันเป็น ยังไงก็ฝากกดติดตามน้องๆทุกคนด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้น IG ทุกคนให้นะคะเอาเปิดหน้า หน้าที่อีใบอีก
หลายคนด้วย
พูดปิดคลิปให้หน่อย
ค่ะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะแล้วก็ฝากติดตามพวกเรา Minizize Girl ด้วยนะคะ